วันที่ 1 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนางชุลีพร นพเก้า นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชั้น 3 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุม และมอบนโยบายการดำเนินงานด้านแรงงานสัมพันธ์ วันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม 2564 เวลา 18 นาฬิกา นางสิริพร สินสุภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้ารับการตรวจราชการครั้งที่ 1/2564 ของนายเกริกไกร นาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร วันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 6 นาฬิกา นางสิริพร สินสุภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวมณีรัตน์ ตั้งสรานิเชษฐ์ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมปฏิบัติงานจิตอาสา ประกอบอาหาร จัดทำอาหารกล่อง เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร ศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร และเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นายสุพจน์ แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายสุรศักดิ์ ตรีกำจร ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมแกนนำเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำปี พ.ศ. 2564 เพื่อชี้แจงกรอบแนวทางมอบหมายภารกิจขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติ ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชุมพร ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมง วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2564 ตรวจเรือทั้งหมด 24 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ 322 คน เป็นสัญชาติไทย 78 คน สัญชาติเมียนมา 220 คน สัญชาติกัมพูชา 22 คน สัญชาติลาว 2 คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การยื่นคำร้องทุกข์ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2564 1. มีลูกจ้างมาขอคำปรึกษาต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน 2 ราย 2. มีนายจ้างมาพบพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงจำนวน 1 ราย